วันนี้ลุยสนามโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์ได้เจอพระปริศนาเป็นลักษณะดังภาพ ในตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นงั่งหรือเป็นเป๋อที่เป็นของไสยศาสตร์สำหรับคนที่อยากได้ความมหาเสน่ห์แต่พี่ๆครับครั้งนี้ผมคิดผิดนี่ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งหรือลามกแต่อย่างใดแต่เป็นศาสตร์สายขาวและเครื่องรางชิ้นนี้ก็คือแม่ดื้อหรือแม่พิมพาหลวงพ่ออัพวัดท้องไทรถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตหลวงพ่ออัพนอกจากเรียนสายเวทจากเกจิชาวไทยแล้วท่านยังเดินทางไปร่ำเรียนวิชาสักยันต์แม่ดื้อจากอาจารย์สายเขมรแรกเริ่มเดิมทีแล้วแม่ดื้อหรือแม่พิมพาจะถูกสักลงด้วยหมึกอาคมทิ่มแทงลงผิวหนังให้เกิดฤทธิ์ทั้งอยู่ยงคงสัตราและยังมีผลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ทั้งชู้สาวและชู้ชาย ต่อมาลูกศิษย์ลูกหามีเพิ่มจำนวนมากจนไม่สามารถสักได้หมด จึงมีการสร้างพิมพ์แม่ดื้อขึ้นมาที่วัดท้องไทรเป็นรูปบูชาขนาดใหญ่และยังสร้างเป็นลักษณะเครื่องรางแบบพกติดตัว ซึ่งตามตำราแล้วเวลาเกิดเหตุคับขันต้องการความอยู่ยงคงกระพันให้เราเรียกเครื่องรางชิ้นนี้ว่าแม่ดื้อแล้วหนังจะเหนียว ถ้าใครอยากได้เมตตามหานิยมชนิดหัวปักหัวปั๊มให้เรียกเครื่องรางชิ้นนี้ว่าพิมพาท่องคาถาเพียง7ตัวฝ่ายตรงข้ามจะหลงแบบหัวปักหัวปั๊มแบบชนิดโงหัวไม่ขึ้นส่วนตรงกลางระหว่างขานั้นไม่ใช่เรื่องลามกหรือทะลึ่งแต่อย่างใดเป็นกุศโลบายที่ทำลักษณะของการคลอดบุตรลักษณะขาทั้งสองข้างออกมาก่อนเปรียบเสมือนผู้มีบุญมาเกิดศาสตร์นี้เป็นศาสตร์โบราณนับพันปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่ๆล่ะครับรู้จักแม่พิมพาหลวงพ่ออับวัดทองไทรหรือไม่